ยากหลายเด้พี่น้องเอ้ย นี่ล่ะหาอยู่หากินของแม่ยายสังเวียน เฒ่ามาบ่มีผู้จ้าง ชื่อเสียงดังก้องฟ้าก็บ่มีผู้จ้างดอก ก็เฒ่ามาแล้ว หมดสภาพ มื้อนี้ก็ออกมาขายของคือเก่านั่นล่ะ หน้าโรงเรียนศูนย์ มาฮอดแล้วก็สิขนของลงกันเด้อ การทำมาหากิน การทำมาหากิน จั่งซี้ล่ะผู้เฒ่า ส่งหลานบอกพ่อใหญ่ เนี่ยมานอนเว้น <laughs> ยังบ่ทันได้กิน อันนี้มาแต่นอนเว้นกันแล้ว กันฝน ถ้าฝนตก ผ้าปิ้น ผ้ากันฝน สาดกับผ้าปูซะแล้ว ผ้าถุงปุ๋ยมันจั่งบ่เปียก ผ้าปู ปูขายของ <laughs> ขายหมากแตงพี่น้อง ขายหมากแตง ปูผ้านะ ปูผ้าเรียบร้อย เฮ็ดจั่งใดได้ล่ะ โอ้ย บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินลูกหลานเอ้ย อัดคลิปอัดยูทูบให้พี่น้องเบิ่งชีวิตของแม่ยายสังเวียน เป็นจั่งใดชีวิตแม่ยายสังเวียนซุมื้อเนี่ย ผู้เจ้าหนึ่งเห็นว่า โอ้ย สมพื้นนำหน้าเนี่ยก็สิว่าอยู่ดอกว่าเนาะ <laughs> สมพื้นแน่บ่มีผู้จ้างเขาก็สิว่าน่ะ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดได้ล่ะ ผู้ใดรู้ตนทราบจ้ะ แตง หมากแตง หมากแตงไทย ขายหมากแตงไทย กันแล้ว หอมหอม <laughs> เก็บไปนำ เนี่ย มีแต่หน่วยใหญ่ๆ หาเช้ากินเช้า หาเช้ากินเช้า หาค่ำกินค่ำ เพิ่นว่า คันหาเช้ากินค่ำพอได้เก็บอยู่เด้เนาะ หาเช้ากินเช้า หาค่ำกินค่ำ หาเช้ากินค่ำ หาค่ำกินเช้าก็พอได้เก็บได้กำจักหน่อยอยู่ อันนี้มันหาเช้ากินเช้า หาค่ำกินค่ำ
ไปเมียกัน
ไป
ไป
บ่งามบ่เขา
ว่ามันฮอกกะติดเนาะ
ฮะ
ฮอกกะติด
ผู้เจ้าดำ ผู้เจ้าอัน
หว่าน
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 เฮ็ดนาซิ่ง เฮ็ดนาก็เฮ็ดนาซิ่ง สิไปส่องเบิ่งบ่ล่ะ ฮะ สิไปส่องเบิ่งอันพ่อใหญ่วินบ่ล่ะ
ไปโรงพยาบาล
เออ อยู่โรงพยาบาลพุ้นดิ
เจ็บหลายเติบบ่
โจ้แล้วกัน ก็บ่แม่นว่าเจ็บอันเรื่องรถล้มดอก ป่วย มันป่วยไปเรื่อย ป่วย
ไปยื่นบ่ได้เนาะ บ่เป็นตายื่นเลย
บ่ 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 บ่เป็นตายื่นดอก กินข้าวใหม่บ่แล้ว ย่านบ่ได้กินข้าวใหม่อยู่ ผู้ป่วยก็ได้ <laughs> ก็สิถามมาผู้ใดป่วย เพิ่นสิว่าอีกแล้วเนาะ ถามมา พี่น้องป้องปายพุ้นล่ะ เพิ่นป่วย ผู้ป่วยก็ป่วยไป ผู้หาก็หาไป ผู้อยู่ก็อยู่ ผู้ตายก็ฝัง ผู้ยังก็เลี้ยงตั๊วเนาะ ซี่แหละ ผู้ยังก็ยาก หาอยู่หากินจั่งซี่แหละ ยากเติบอยู่แม่เอ้ย ลูกเต้าหลานเหลนก็บ่มีผู้อยู่นำ เลี้ยงไว้หลายๆ ก็บ่มีผู้อยู่นำดอก เขาหนีไปหาอยู่หากินกับเขาแล้วล่ะ เขาบ่เลี้ยงก็บ่แม่น มันก็บ่ฮอดวางมัน มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดอยากซื้อหมากแตงนำแม่ยายสังเวียน อันนี้คือ
ชีวิตที่บ่มีมือ
ชีวิตความเป็นอยู่แต่ละมื้อละเว็นนี่แม่เอ้ย หมอลำสังเวียนน้อยระฆังทอง ผู้ใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อ ช่องยูทูบยายหม่องใย่ทอง ชาแนล อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อยากฟังกลอนร้องกลอนลำกะ
บอกมา
บอกมา คอมเมนต์มา สั่งมาโลด อยากฟังกลอนใดก็ได้ คันกลอนใดได้ กลอนใดบ่ได้กะบ่ลำละเนาะ จำหนังสือบาก็ได้ ตัวยากหยัง <laughs> ขอบคุณค่ะ
ก็กดอยู่